สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ วันเสาร์นะครับพาทุกท่านมาเดินชม ตลาดนัดคุ้มเกล้านะครับหรือว่าตลาดคุ้มเกล้า อยู่ที่ลาดกระบังนะครับอยู่ ผมจำชื่อถนนไม่ได้นะครับถนนตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าถนนอะไรนะครับ เอ่อเป็น ตลาดที่ใหญ่พอสมควรนะครับตลาดคุ้มเกล้า จะมีตลาดทุกวันอังคารกับวันเสาร์นะครับคุณผู้ชมครับ ตลาดคุ้มเกล้านะครับหรือว่าตลาดนัดคุ้มเกล้าครับคนเยอะทีเดียวนะครับอยู่ใกล้ๆกับสนามบินสุวรรณภูมินะครับดูครับ เดินตลาดนัดไปแล้วก็ถ้าเครื่องบินมาก็ได้ชมเครื่องบินแบบใกล้ๆเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับได้ดูเครื่องบินแบบ ใกล้ๆเลยทีเดียวนะครับดู ตลาดนัดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับก็เดินตลาดนัดไปก็ ชมเครื่องบินไปด้วยนะครับมีเครื่องบินมาอีกแล้วครับ ครับ มีเครื่องบินมาให้ชมบ่อยๆนะครับ ครับตลาดนัดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับ ตลาดนัด คุ้มเกล้านะครับเป็นตลาดที่น่าเดินทีเดียวนะครับเป็นสินค้าของมือหนึ่งมือสองนะครับ นี่ครับสินค้าเก่าๆมือหนึ่งมือสองน่าสนใจทีเดียวครับแล้วก็ มีเครื่องบินให้ชมด้วยนะครับดูเครื่องบินครับ เดินชมตลาดนัดไปก็ดูเครื่องบินไปด้วยเลยนะครับนี่ตลาดนัด ทางด้านนี้ก็จะเป็นโซนขายอาหารนะครับโซนขายอาหารของ ตลาดคุ้มเกล้านะครับ เป็นโซนขายอาหารของตลาดคุ้มเกล้านะครับตรงนี้ โอ้น่าสนใจมากครับ โซนขายอาหารของตลาดคุ้มเกล้านะครับตรงนี้คนเยอะมากวันนี้ ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ